ทะเลไทย ฝั่งตะวันออก แถวสัตหีบ ยามเย็นก็สวยไม่แพ้ที่ใดๆเลยนะคะ น้ำยังคงใสสะอาดอยู่นะคะ ไม่มีขยะค่ะ จุดนี้ไม่มีขยะ ที่เห็นก็ไม่ใช่ภูเขานะคะ ก็จะเป็น เขาเรียกอะไรนะ สันเขื่อนที่เป็นหิน กั้นแรงกระแทกของคลื่นนะคะ บรรยากาศดีมากๆเลยค่ะ เงียบสงบดีนะคะ แล้วก็นั่งดูพระอาทิตย์ตกน้ำนะคะ สวยมากๆเลยค่ะ บรรยากาศ ไม่ร้อนนะคะ นี่นะคะ โอเค มีม้านั่งให้นั่งด้วยนะคะ ทอดอารมณ์ไปกับสายลมและแสงแดดได้เลยค่ะ ตอนเย็นที่นี่จะเงียบมากค่ะ แล้วก็มองดูแสงพระอาทิตย์ตัดกับน้ำทะเลนะคะ ไม่ร้อนนะคะ อากาศเย็นสบายดี แดดร่มลมตกเราก็สามารถมานั่งเล่นที่จุดนี้ได้ค่ะ ชมดวงอาทิตย์ตัดกับน้ำทะเลนะคะ งดงามมากๆค่ะ ก็ สวยงามตามธรรมชาติเลยนะคะ ค่ะ อากาศกำลังดีเลยค่ะ พระอาทิตย์ก็จะค่อยๆลงนะคะ อากาศก็จะเย็นลงเรื่อยๆ ร้อนนี้ถ้าไม่มีที่ไปก็ไปเที่ยว ทะเลไทยฝั่งตะวันออก ก็จะสวยนะคะ ก็ไล่ไปตั้งแต่ บางแสน พัทยา สัตหีบ ระยองยังสวยอยู่นะคะ ไล่ไปถึง คุ้งวิมานจันทบุรีค่ะ ประมาณนั้นนะคะ ที่ ทะเลยังสวย แล้วก็ ทะเลไทยฝั่งตะวันออกก็จะมี หาดแม่ลำพึง น้ำทะเลก็ยังใสอยู่นะคะ คือยังสามารถลงเล่นได้นะคะ ถ้าชายทะเลฝั่งสัตหีบเนี่ย เราก็สามารถ มานั่งทานอาหารที่ร้าน ปรีชาซีฟู้ดได้นะคะ อาหารอร่อยมากค่ะ สดใหม่อร่อยนะคะ รสชาติเด็ดค่ะ อาหารสดมากเลยนะคะ การันตีได้เลยค่ะ เวิ้งนี้เราก็สามารถเอาเบ็ด มาตกได้นะคะ ฟาดเบ็ดได้ค่ะ ที่เห็นคือแนว กันคลื่นนะคะ ไม่ใช่ภูเขานะคะ แนวกันคลื่น คลิปนี้ก็ขอฝากไว้แค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ดูโฆษณาให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ทานอาหารกันนะคะ เราก็จะทานอาหารทะเลกันนะคะ
เขาไม่ได้หยิบไปแล้วกัน
ค่ะ ทานอาหารทะเลกัน
ลองหาอะไร
อร่อยๆนะคะ สดๆใหม่ๆเลยนะคะ มีทุกอย่างให้เลือกสรรนะคะ เมนูทุกอย่างอร่อยมากๆค่ะ มีกุ้งอบวุ้นเส้น ปลาหมึกผัดผงกะหรี่ ผักพริกเผาหอยตลับนะคะ มีส้มตำ มีหอยแครง โอเคค่ะ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ